เดี๋ยวไม่ใช่เกมครับไม่ใช่เกมเออรถจริงรถจริง
อ๋อไม่ใช่เกมเหรอครับนั่งแล้วอินมากนะฮะ รถจริงๆนะครับแต่เหมือนเกมอ่ะคุณผู้ชมครับกลับมาสู่เบรกที่สองครับกับรายการ
อืม
mLOVEscene รายการสำหรับคนรักคนบันเทิงในรูปแบบ unseen ตอนนี้เรายังอยู่กับคนเดิมครับนี่หนุ่มกราฟ White Vanilla นะฮะ
ถูกต้องครับ
และอยู่ที่นี่ครับที่เจษฎาเทคนิค museum นะครับเป็น museum ที่มีทั้งรถยนต์เก่านะครับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถสามล้อยันเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไม้จิ้มฟันอะไรพวกมีหมดนะฮะแต่นี่คือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด ใช่ไหม
คันนี้เหรอ
คันนี้รถคันแรก
คือคันแรกของคุณเจษฎาเลย
ใช่
ต้องบอกเลยว่าเท่มาก
เท่มาก
อันนี้มันยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
Messerschmitt
อือหือสำเนียงเยอรมันเลยนะ
เนี่ยเฮ้ยฟังเข้ามาฟังเข้ามาเป็นรถเยอรมันนะ
เออ
คือไอ้บริษัทนี้เนี่ยตอนที่ยุคสงครามโลกเนี่ยเขาทำเครื่องบินรบ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยพอมาหมดสงครามเขาก็ห้ามทำอาวุธห้ามทำเครื่องบิน
อืม ทำเครื่องบินบวกแทน
ใช่แหมเขาก็เลยเอาชิ้นส่วนที่เหลือเนี่ยพวกเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นสเปคของเครื่องบินเอามาทำรถ
ครับ อืม ครับ
ถึงทุกวันนี้เนี่ยผ่านไปกี่ปีแล้วคุณกราฟตั้งแต่สมัยสงครามโลกเนี่ย
หนึ่งเก้าตอนนั้นมันถ้าตอนคันนี้มันปีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าห้า
ห้าห้าก็โอ้โหประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วมั้ง
คือยังดูครับไม่ไม่ต้องปะผุไม่ต้องอะไรเลยสนิมยังกินเขาไม่ได้เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันสมัยก่อนมันดีหาสนิมหาแบบนั้นไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ก็หนักนะดูคันนี้
หนักมากนะฮะเมื่อกี้เรายกกว่าจะยกไอ้นี่ขึ้นมาได้เนี่ยไม่มีอะไรช่วยเลยนะฮะ
อืม อ่าฮะ
นี่คือคันแรกครับแต่ว่ายังมีอีกเป็นร้อยคันเราต้องไปเดินชมให้ครบอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วป่ะ
อืม เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยไว้วิ่งในตามอุโมงค์รถไฟคือเลยมีขนาดเล็กเลยใช้ชื่อว่าไมโครจริงๆผมว่าเขาไปขับตามแบบหมู่บ้านตามในซอยบ้านได้ใครมีหมู่บ้านใครมีในซอยขับไปจ่ายกับข้าวปากซอยผมว่ากำลังน่ารักเลย
ครับ อ่า น่ารักเลยแต่ปัญหาคือพรุ่งนี้เนี่ยมันไม่มีในไทยเลยนี่คือคุณเจษฎาเขาไปหิ้วมาจากนู่นเลย
ใช่ สั่งมา
สั่งมาใส่กระเป๋าโหลดมาขนเรือมาล้วนๆนะฮะ
ขนเรือ <laughs> คือที่ผมชอบรถ microcar อย่างนะคือประตูอะเปิดจากด้านหน้า
นั่นน่าเท่มาก
เออไม่ใช่จากด้านข้างอืม
ครับลองเข้าไปนั่งไหม
ดีครับ
ก็รู้ยังไม่ค่อยจะถูก
เป็นไง feeling เป็นไงบ้างครับ
ข้างในต้องบอกว่าเล็กมาก
ด้านบนเปิดได้เป็นเอ่อเป็นเรียกว่าหลังคาถลกนะฮะร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วแต่แอร์บอกเลยว่ายุคนั้นยังไม่มี
ร้อนร้อน ไม่มี เหมือนอยู่ในรถของเล่นน่ะ
นะ
เออคันเล็กๆเหมือนรถรถเด็กตอนเด็กๆรถเด็กเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้ลมดีครับข้างในทุกอย่างมันวินเทจอะกระจกมองหลังเนี่ยยังมีอันเล็กๆทุกอย่างเล็กไปหมด
ครับ อืม ยังแนวมากยังค่ะ ยังมี
ขอพื้นที่คนไม่
ครับพี่คิวนะฮะมีอยู่คันหนึ่งผมชอบมากภูมิใจเสนอเลยครับ
อืม อะไรครับ
คันนี้เลยครับ
คันนี้นี่ใช่คันที่เราเห็นอย่าบอกนะ ว่านี่คือรถในหนัง
เคยดู Back to the Future ไหม
ใช่ใช่
รถที่ไปอนาคตไปอดีตที่เป็นของด็อกเตอร์ทำอ่ะ
คนด็อกไทม์นะ
นี่เลยคันนี้นะฮะ ดี เอ็ม ซีปีหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ดี เอ็มซี
ฮะ
โอ้โหนี่ก็ยุคก่อนเราเกิดอีกนะฮะ
ก่อนเราเกิดต้องบอกสิ่งที่พิเศษคือที่ผมชอบมากๆเนี่ยคือนอกจากจะดูในหนังแล้วผมชอบแล้วเนี่ยคือรูปทรงเนี่ยมันโดนใจที่สำคัญนะฮะรอบคันเนี่ยคือใช้
อืม
stainless steel
โอ้โหนี่คือใช้
ทั้งคัน
ใช้ช้อนตามอะไรเป็นแสนอันนะฮะกว่าจะหลอมได้ขนาดนี้
ไม่ไม่ใช่ช้อนนะเป็นสแตนเลส
สแตนเลสจริงๆเลยนะครับ
จริงๆ
นี่คือไม่ต้องทำสีเลยเพราะว่าสแตนเลสมีสูมีสีของมัน
คือ ไม่ต้องทำสีก็แววมันอย่างนี้ และความเท่ของมันคือเป็นเปิดแบบปีกนก แล้วก็เห็นเจ้าของบอกว่านะฮะที่นี่ที่ในเมืองไทยเนี่ยมีแค่สามคัน
ก็ อยู่กับใครบ้างอะ
อยู่ที่นี่สองคัน
อุ้ยตาย
อืมน่า
สไตล์คนเหลือแต่เขาชอบจริงนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้น้องที่คนดูแลบอกว่าคันนี้ก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับ
อืม ครับ อืมนะฮะวิ่งได้
ถือว่า คันนี้เด็ดแล้วยังมีคันที่เด็ดกว่านี้อีกเราไปเดินหาดูดีกว่าไป
โอเค
เอาละครับมาเจอคุณปู่คุณย่านะครับรถที่มีอายุมากที่สุดในเจษฎาเทคนิคมิวเซียมนี่นะครับคือคันนี้เลยนะครับขอไหว้คุณปู่คุณย่าหน่อย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณย่าครับนะครับเป็นคนก็เริ่มคลานแล้วแต่รถคันนี้เนี่ยยังเครื่องฟิตเปรี้ยอยู่นะฮะ
คือต้องบอกที่เป็นปู่ย่าเนี่ย เพราะว่าร้อยกว่าปีนะครับพี่
ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
คันเนี้ยยังวิ่งได้
ยังวิ่งได้ระบบสตาร์ทนะครับเป็นระบบ
ใช่
push start นะฮะใช้นิ้วมือนะครับนิ้วมือนะครับไม่ได้สแกนนะครับนิ้วมือมาจับไอ้ตรงนี้
ครับ ครับ อ
แล้วก็หืมุนเอาคล้ายๆกับสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าเทคโนโลยีสมัยนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากในยุคนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเหนื่อยมาก
มหมุน ถูกต้อง เหนื่อยมาก
นะฮะ
เพราะว่าคันนี้ถ้าขับจริงนะ คงเหมือนเป็นเครื่องเล่นฟิตเนสเลยอะ
ครับ
พวงมาลัยคงหนักน่าดูอะไม่อยากจะคิดเลยอะ
อ๋อผม power นะครับก็เต็มๆเลยลงที่ล้อมันขับโกคาร์ทคันใหญ่แต่ว่าคุณกราฟคันหลังนี่มันดูเฟี้ยวฟ้าวอะ
<laughs> โอเค โดนใจมาก อะไรที่มันแบบเด็กๆ
เฟี้ยวเงาะ
แล้วก็แบบเกรียนๆสไตล์เนี่ยผมชอบมาก
นี่ครับ
ผมเจอมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวด้านหลัง นี่ต้องบอกข้างนอกนี้นะฮะ ก็คือล้อนั่นเอง ล้อมันก็คือจะหมุนรอบตัวเรา
อันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นให้จุดคือไอ้รถสมัยนี้เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ยุคต่อไปก็คือการใช้ล้อแบบเนี้ยแบบเหมือนในรถ Dark Knight อ่ะตอนนี้คนก็เริ่มทำล้อแบบนี้ขึ้นมาแล้วตรงกลางไม่มีอะไร
อืม อืม
นะครับเป็นใช้ล้อรอบๆดูล้อดิ
อืม
ไม้
อืม
คือถัดจากเกวียนนิดเดียวอะ
อืม
ไม้กับยาง
เออ
นะครับหุ้มมาเลยนะครับยางตันๆอยากลองอ่ะนะ
แต่เห็นแล้วอยากขับมากอะไรอย่างเงี้ยผมอยากลองเล่นน่ะ ชอบ
อ่ะเห็นแบบนี้แล้วนะครับอยากดูต่อไหมคุณกราฟ
ครับ อยากดูต่อเลยครับ
อยากดูต่อผมไม่ให้ดูหรอกคุณต้องบอกเรื่องความรักคุณก่อน
เหรอฮะ
ต้องไม่พูดไม่ให้ดูจริงๆผมล็อกไว้นะฮะในืช่วง
อ ม
Love Story ครับไป เอาละครับมาคุยกับกราฟในช่วงนี้ครับ Love Story นะครับคุยเรื่องรักๆก่อนดีกว่านะครับความรักแรกเลยตั้งแต่เด็กเลยนั่นคือเรื่องของดนตรี
ครับ ถูกต้องครับ
ชอบตั้งแต่เด็กแล้วเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เล่นเป็นคืออะไร
เริ่มเล่นเปียโนก่อน
เปียโนอ่ะเดอะเปียโนนะพี่ไปบ่อยมาก
ใช่ ไม่ใช่นะมันเล้า
หมายถึงว่าเปียโนเล่นจริงเหรอทุกวันนี้
เปียโนเลย นะ เล่นได้อยู่ คือเสียดายมาก
อืม
คือตอนนั้นเด็กๆอ่ะนึกออกใช่ไหมครับที่บ้านบอกว่า
พ่อแม่ส่งไปเรียน
ให้ไปเรียนได้อยากเรียนดนตรีก็ไปเรียนเปียโนก่อนไอเราก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนเท่าไหร่นะตามสไตล์เด็กๆ
อืม basic มันดูไม่ไม่ไม่เท่ฮะ
ไม่เท่ แต่คือก็เรียนไปได้ระดับหนึ่งคือตอนนี้ก็เล่นเพลงป๊อปอะไรทั่วไปได้ แต่มาคิดตอนนี้แล้วเสียดายมากเลยนะ
อ่า ถ้าเกิดเล่นสุดนะแล้วมาเล่นกีตาร์นะ
โอ้โหเทพอะ
เทพเลย
รู้โน้ตทุกโน้ตทุกสเกล ดังนั้นเด็กๆ
ดินติ้ง
ถ้าดูฟังไว้นะ
อืม
ถ้าพ่อแม่ไปส่งให้ไปเรียนเปียโนหรือเรียนอะไรนะ
ต้องเรียนให้ดี
ต้องเรียนให้จบนะและเชื่อเชื่อเลยว่าพอโตขึ้นมาแล้วจะไม่เสียดายเลย
ครับ แล้วเล่นอะไรคือเปียโนเป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนเป็นระเบียบของมันอะเล่นเปียโนเสร็จได้อะไรก็ได้
เปียโนคือเป็นเครื่องดนตรีแบบที่สุดของเครื่องดนตรีแล้ว เล่นเปียโนเป็นนะเครื่องดนตรีทุกชิ้นในโลกเล่นเป็นหมด
อืม นะแต่สุดท้าย บิดกลับมา
ก็เป็นกีตาร์เพราะว่าพอเริ่มเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นช่วงประมาณสักป
ทำไมอ่ะ วัยรุ่นแล้ว
หกมหนึ่งอ่ะ
ป หกมหนึ่งจะให้แบกเปียโนไปเล่นโชว์สาวตาม
ไม่ได้ไม่ได้
สนามบอลไม่ได้
นะเห็นพี่ข้างบ้านเล่นด้วยไงตามสไตล์รุ่นพี่ข้างบ้านเล่นกีตาร์เราก็ไปนั่งฟังเขาร้องเพลงประกอบกับตอนนั้นเราเริ่มวัยรุ่นเริ่มฟังเพลงแล้วไปนั่งฟังเขาเล่นเราก็อยากเล่นเป็นบ้างเราไปให้เขาสอน
อ่า อืม อืม
พอให้เขาสอนปุ๊บพอเห็นว่าเราชอบเล่นชอบเล่นกีตาร์ก็เลยส่งไปเรียนเหมือนกัน
เพลงแรกที่เล่นได้จำได้ไหม
เพลงแรกครับตอนนั้นเพลงพี่เจมส์ครับไม่อาจเปลี่ยนใจ
เฮ้ย อ่ะจัดมา
เอาฮุกเลยแล้วกันนะ
ฮุกเลยนะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว
ฮึ
รักเขาฉันง่ายได้
กราฟ White Vanilla โอ้เย่โอ้เย่
<laughs> ไม่อาจเปลี่ยนใจ
ไม่อาจเปลี่ยนใจนะครับ
คอร์ดง่ายๆแต่เพราะครับ
ทุกวันนี้กีตาร์ที่สะสมอยู่มีกี่ตัวแล้ว
โหน่าจะประมาณสิบสิบสิบอ่าสิบตัวครับก็มีเป็น
สิบตัวเทพสุด
Gibson เอส จี หกหนึ่งปีหกหนึ่ง
คือเป็นตัวเก่าเลย
คือเป็น reissue หกหนึ่ง
เรียช่วงหนึ่ง humbucking สองตัว
แต่คือ humbucking สองตัวแต่ผมชอบเสียงด้วยแล้วก็ชอบสไตล์ของโทนมันด้วยแต่ว่าที่ผมชอบก็คือว่ามันเป็นกีตาร์ที่พ่อผมซื้อให้ตอนออก Black Vanilla อัลบั้มแรกไง
อืม
อ่าพอตอนแรกก็มีกีตาร์ไฟฟ้า
เขาควายมาเลย
กีตาร์ไฟฟ้าปกติที่เป็นเด็กมัธยมเล่นแต่พอจะออกอ่า
อืม Ibanez Ibanez
Ibanez กับผมก็มี Ibanez ตอนมัธยมแต่พอออกอัลบั้มแรก
ต้องยุคนั้น
Black Vanilla เนี่ย
อืม
พ่อก็เลยซื้อให้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นกีตาร์ที่เอาไปทำอาชีพไง
อืมนะครับ
ได้เงินจากตัวนั้นเยอะหลังจากนั้นก็เอามาซื้อทุกอย่างที่ชอบอ่ะที่ฝันตอนเด็กอ่ะ
ครับ ครับ
Jazzmaster เอยสามสามห้า
มี
Gibson อะไรเงี้ยก็ไปซื้อมา
สามสามห้าก็มีด้วยเอ hollow เลยฮะ
อ่าใช่ครับจนตัวเนี้ยล่าสุดก็มาเจอเสียงถูกใจ
เจอเป็น โมไม่ใช่คือจะมียี่ห้อดังๆเลยนะศิลปินใช้
ครับ
Martin
ครับ
แล้วลองมาหน่อยเป็น Marton
อืม
อันนี้โมชั่น <laughs> แต่ฟอนต์เขียนแบบไม่รู้แต่เสียงเนี่ยไปด้วยกันได้อยู่ในกลุ่มไม่อายเพื่อนนะฮะ
ถูกครับ ครับ
เธออย่าเพิ่งไปไหน ได้หรือเปล่า อยากมีแค่เรา
อ่ะมาคุยเรื่องความรักเลยดีกว่า
ครับผม
ทุกวันนี้ครับแบล็ควานิลาออกอัลบั้มมาสักประมาณ เจ็ดแปด ปีนะฮะ อยู่ในวงการเจอผู้หญิงเยอะแยะมากมายครับ
อืม
ตอนนี้มีแฟนไหมครับ
ตอนนี้ครับผมก็ถ้าตอบแบบเท่ๆก็มีคุยๆกันอยู่
ชิ่งกับแบบเท่ๆของเรา
อ่าเท่ๆอย่างเรานะ
นะฮะแล้วตอบแบบไม่เท่แบบธรรมดา
ตอบแบบธรรมดาครับผมก็ยังมีคุยๆกันอยู่ครับดีๆกันดีๆกัน
ครับเรื่องจริง ดีๆกันนะฮะถือว่ายังไม่
เออศัพท์ใหม่ดีๆกัน
สมัยดีๆกันอยู่
ครับ
แล้วสาวคนนั้นตรงสเปคแล้วไหม ทุกวันนี้
เรียกได้ว่าตรงนะครับคือคือถ้าฟังจากที่ผมเล่าชีวิตผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบถ้าเป็นผู้หญิงบางคนอาจจะเรียกว่าได้คบคบยากอ่ะเพราะผมเดินสยาม
ตรงเยอะเลย อืม อืม ไป
น้อยกว่าเดินสะพานเหล็กนะคือเดินสะพานเหล็กมากกว่าเดินสยาม
อ่า
ไปกินข้าวเยาวราชมากกว่าไปกินข้าวทองหล่อ
อ่า
สาวๆบางคนอาจจะไม่ชอบไง
ครับ
เออ
แล้วอย่างนี้อย่าบอกนะ กราฟ
ครับ
ว่าคือเด็กจากชุมชนรถไฟคนนั้น <laughs> ที่ย้อมหัวทองไม่ตัดผมนักเรียน ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ่ะสเปคของกราฟจริงๆแล้วมีอะไรบ้างถ้าเป็นแบบเอาหน้าตาก่อนเขานิสัยหน้าตาแบบเนี้ยใช่เลย
คือจริงๆแล้วผมไม่มีสเปคเรื่องหน้าตาเลยนะ
ชอบ
ชอบคนมีบุคลิกดีและมั่นใจในตัวเองมากกว่า
ครับ
นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องหน้าตาคือไม่มีสเปคเรื่องหน้าตาจริงๆดู
คือดูแล้วชอบก็เอาแต่ว่าถ้านิสัยเนี่ยมันต้องแบบ
ดูชอบก็จีบไม่ใช่ดูชอบก็เอา
ดูสิเอาไม่แบบเราอะนะฮะอ่ะงั้นนิสัยล่ะ
เออ ครับ
คนแบบนี้ถึงอยู่กับกราฟได้
ครับผมก็คือต้องเป็นไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันอย่างที่บอก
แล้วทุกวันเนี้ยคนที่ดีๆกันอยู่เนี่ยเขาเดินกับเราไหม
เดินครับ ผมก็อาจจะยังไม่ถึง advance ครับผมที่เดินจากลาดพร้าวไปสามย่านนั้นโหดไป
อันนั้นอันนั้นโหดไปนะฮะ
แต่ว่าถ้าเวลาจะไปสะพานเหล็กจะไปเยาวราชด้วยกันเนี่ยผมก็จะพาไปลงรถใต้ดินหัวลำโพง
แล้วก็เดินไป
แล้วเดินไปเยาวราช ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาชอบนะ เพราะว่าคือจริงๆระหว่างทางมันก็จะมีร้านอร่อยๆ
มี อ่า
หลบอยู่ตามซอกร้านโบราณ
ใช่
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่า
ตอกตอกลงหมูแวบไปหน่อยเจอวัดโอ้โหมีร้านเยอะแยะมากมาย
ๆอ่าคือจริง ๆ แล้วมันดีนะครับ เราเราได้ถ่ายรูปเล่นได้อะไรเล่นคือมันก็เหมือนเดินห้างดีๆนี่แหละ
ครับ
แต่มันอาจจะร้อนหน่อย
อืม ร้อนหน่อย
แต่ว่ามันอาจจะมี feeling อีก feeling หนึ่งเลยที่
อืมครับ
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
อืม
เธออย่าเพิ่งไปไหน ได้หรือเปล่า อยากมีแค่เรา
อ่ะมาคุยกันเรื่องหนังบ้างครับช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับช่อง M Channel ของเรานะฮะหนังที่คุณชอบดูตรงกับไลฟ์สไตล์ไหมหนังวินเทจหรือว่าหนังแบบไซไฟหลุดโลกไปเลย
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าเรื่องหนังเนี่ยจะไม่ได้บอกว่าจะพูดให้เท่หรือติสนะแต่จริงๆผมชอบดูหนังอินดี้
อ่า หนังอินดี้
ผมชอบมากเลยนะ In the Mood for Love หว่องกาไว
อืม วองกาไว
หนังฮ่องกง
โอ้โหคนนี้นี่เวียดมากนะฮะ
โอ้ภาพนี้ต้องบอกว่าทุกซีนทุกช็อตนี้ตัดเป็นภาพนิ่งได้เลย
คือเหมือนกับเอางานอาร์ตมาใส่ในหนังเอาละเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกเรื่องความรักกันก่อนนะฮะเบรกหน้าครับเรามาดูความสวยงามความคลาสสิกเหมือนกับหนังที่คุณชอบนะครับ
ครับ
รถเก่าๆมีให้เราดูอีกมากมายครับเบรกหน้าเจอกันต่อครับกับ mLOVEscene ครับอ่ะผมพามาดูรถจากหนังต่อนะฮะนี่ครับไม่ใช่หนังภาพยนตร์นะหนังเลย
ครับ หนังจริงๆ
นี่แหละครับนี่คือรถที่ไหนคุณกราฟครับ
เชโกสโลวาเกียครับ
ครับ
วีโดเล็กครับ
วีโลเหล็กนะครับเพราะว่าไม่มีเหล็กให้ใช้ไงเหล็กโล